ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ตอน ผู้ปิดทองหลังพระ ที่เดินตามรอยหลวงปู่สวง ถึงแม้ว่าคนบางคนในสังคมจะกล่าวหาว่ากล่าวว่าอย่างไร แต่ก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ใดๆมายืนยัน ที่จะสนับสนุนข้อกล่าวหานั้น บางครั้ง การกล่าวหาใครโดยไร้ซึ่งหลักฐาน อาจจะเป็นการทำลายอนาคตคนดีที่มีความสามารถก็ได้ ทั้งนี้และทั้งนั้น ผมก็ไม่ได้ยืนยันว่า ข้อกล่าวหานั้นเป็นเท็จ เพียงแต่ต้องการจะบอกว่าการที่เราจะว่ากล่าวหาใคร เราควรจะมีหลักฐานที่มายืนยันในข้อกล่าวหานั้นว่า สิ่งนั้นเป็นดั่งที่กล่าวหา หากกล่าวหาและปล่อยทิ้งข่าวไว้แบบไร้ข้อสรุป ก็เหมือนเป็นการสร้างตราบาปไว้ให้กับเขา เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เนื่องจากหลังวันสงกรานต์ ผมได้คุยกับพี่ชายท่านหนึ่งที่ผมมีความนับถือที่ไม่ประสงค์ออกนาม คุยสารทุกข์สุขดิบตามด้วยเรื่องราวของหลวงปู่สวงที่พวกเรานับถือศรัทธากัน คุยไปคุยมา ไม่รู้ว่าทำไม ถึงได้มาคุยถึงเรื่องอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงมาก และมีความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่สวงไม่น้อยทีเดียว ในช่วงหลัง เราจะไม่ได้รับข่าวหรือว่าเห็นท่านเลย มักจะเห็นจากคลิปเก่าๆเท่านั้น ผมเชื่อว่าถึงตรงนี้ คงจะมีหลายท่านคงจะร้องอ๋อ และก็มีชื่ออยู่ในใจแล้วว่าผมพูดถึงใคร ใช่แล้วครับ ท่านนี้คือ อาจารย์สมมัก กั้วพิสมัย บุตรบุญธรรมของหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิง และเป็นคนที่หลวงปู่โป๊ะถ่ายทอดเรื่องราวของหลวงปู่สวงให้ฟังด้วยความศรัทธา และประทับใจในบารมีของหลวงปู่สวง เริ่มแรกนั้น ท่านอาจารย์สมมักได้รับการฝึกฝนจิตกับหลวงปู่เคนวัดสำโรงยุทธาวาสจังหวัดอุดรธานี พออายุได้สิบห้าปี ได้รับการฝึกกรรมฐานจากหลวงพ่อพุธฐานิโย จนอายุสิบเก้าปี ก็ได้ฝึกกรรมฐานกับหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงจังหวัดศรีสะเกษ ในช่วงที่อาจารย์สมมักอยู่กับหลวงปู่โป๊นี้เอง ทำให้ได้มีโอกาสเจอกับหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน และได้เห็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงไม่น้อย จนเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะปฏิบัติธรรมให้สูงยิ่งยิ่งขึ้น จนปัจจุบันนี้ อาจารย์สมมัก เป็นฆราวาสผู้มีพลังจิต ที่แก่กล้ามากท่านหนึ่ง เรามารับฟังเรื่องราวอภินิหารในสายญาณ จากปากของพี่ชายที่ผมนับถือกันเลยครับ ฮัลโหล
สวัสดีฮัลโหลสวัสดีครับเฮีย้
โอ หวัดดีปีใหม่ <laughs> ลืมไปเลย
ครับครับครับสวัสดีปีใหม่ครับ
<laughs> เป็นไงเฮียสวัสดี
ครับ
วันนี้ได้คุยกับอาจารย์สมจิตยังนึกถึงเอ๊ะแบบนึกถึงอาจารย์สมมักเออว่าเอ๊ะเราจะติดต่อกันได้ยังไงเห็นเออนึกขึ้นได้ว่าเฮียไพ้โรจน์
โอ ครับเพราะว่าอาจารย์อาจารย์สมมักนี่คือแกไม่ใช้โทรศัพท์
เออเคย อืม
แต่จะออกแกจะออกวันวันพระ ทุกวันพระกับวันเสาร์อาทิตย์ครับ
ที่อุบลหรือไงฮะใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่ครับที่ที่อำเภอสมเด็จ กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์
อ๋อกาฬสินธุ์เหรอ
ครับเพราะว่าถ้าถ้าถึงถ้ามาถึงอำเภอสมเด็จเนี่ย
อืม
อ่าแล้วหันหน้ารถไปทางจะไปบัวขาวเนี่ยมันออกออกจากอำเภอสมเด็จประมาณสัก ไม่เกินสิบกิโล
อื
ก็จะถึงทางเลี้ยวเข้าไป
ม อื
ครับ
มแล้วแล้วเฮียเคยไปมั่งไหมตอนหลังเนี่ย
ทุกคนรู้หมด ช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้ไป ก็นานแล้วครับหลายเดือนแล้วประมาณสักห้าหกเดือนแล้ว
เหรอ อ๋อแต่ยังเจอกันอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่ครับอยู่แกอยู่ตลอด เพราะว่าแกจะไม่ออกกลางวัน
อืม อืม
จะออกเฉพาะตอนกลางคืนพาคนไอ้ไหว้พระสวดมนต์เออ
อืม
ครับแล้วก็ให้ธรรมะแล้วใครมีปัญหาอะไรก็เข้าไปคุยให้แกช่วยเหลือ
อืม
ถ้าเฮียไปเฮียก็ ถ้าแจ้งเจตนาเราจะมาสัมภาษณ์จะมาอะไรก็กลางวันอาจจะได้อยู่
อืม
เพราะว่าเราไปทำคลิป
ไม่ผมอยากจะอยากจะแบบว่าเออทำไมผมยังสงสัยว่าเออแกก็ทำเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่แล้วทำไมแกถึงบอกว่าคนมันบอกว่าเป็นมนุษย์ลวงโลกอะไรผมยัง
วิดีโอ อ่านั่นแหละมีมีคลิปเดียวใน YouTube นะ เฮียไปเฮียเห็นแล้วใช่ไหม
อืม
ที่ว่าเชิญสารีริกธาตุนะเชิญพระธาตุ
เหรออ๋อเชิญพระธาตุเหรอเอ๊ะผมจำไม่ได้ละ
มีคลิปเดียวมีคลิปเดียวครับที่ว่าสมมักลวงโลก
อืมอืมอืม
เกือบสิบสิบกว่าปีแล้วมั้ง
เหรอ
ครับสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วแกก็ไม่โต้แย้งแกก็ไม่ไม่ไม่โต้ตอบนะ
อืม
ก็อาจจะเป็นคณะลูกศิษย์ที่มามา มาช่วยเหลือแล้วก็มีมีอะไรขัดใจเขาก็ไม่รู้แล้วก็พยายามถ่าย ทีนี้ผมว่านี่แหละมันเป็นบทเรียนของคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนเนาะ
อืม อืม
จริงนะผมว่าจริงแน่แหละแต่ว่าเราเรียกว่าปลาตายน้ำตื้นผมว่า คือคณะลูกศิษย์อาจจะเป็นคณะกรุงเทพแล้วขอให้เชิญเชิญพระธาตุแต่ตอนกลางวันเออ
อืม อืม
ทีนี้ไปรับปากเขาก็เลยต้อง เล่นมายากลแมตช์เดียวนั่นแหละเป็นเรื่อง
จากที่ได้พูดคุยกัน พี่เขาได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจ ในการเจออาจารย์สมบัติในครั้งแรก ที่เกี่ยวกับความฝันของเขา
นี่ผมก็เลยเล่าความฝันให้ฟัง แล้วแกว่าต้องการอะไรฝันแบบนี้ผมว่าต้องการดูเรื่องอภิญญา เออ
อืม
แกก็ว่ามีสิ่งเดียวที่ทำอภิญญาให้คนได้ได้เห็นด้วยด้วยตาจะๆเนี่ย ก็คือการเชิญพระสมเด็จของสมเด็จพุทธจารย์โต เพราะว่าแกอธิษฐานตอนที่แกบำเพ็ญ ไว้ที่เขากระโดง ก็ได้พระสมเด็จมาจริงๆ เออ
องค์องค์ขนาดองค์ขนาดไหนฮะ
มาตรฐานครับ
เหรอ
สวยมากสวยครับอันนี้คือคือลักษณะ ตัวตัวพระสมเด็จเนี่ย ไม่ต้องพูดถึง แต่การการเชิญการไปคุยกัน
อืม
การที่แกทำเนี่ยมันมันบทจด ไม่มีเลยครับสิบห้าครั้งแรกเนี่ยสิบห้าคน
อืม
สามสิบตา ทุกคนต้องการไปพิสูจน์
อืม
แล้วก็มีขันขันเงินคนกรุงเทพมาผัวเมียนั่งรถเบนซ์มามาทำบุญ เขาเกาขันขันเงินใหญ่ๆนะ
อืม
เอามาร่วมบุญเพื่อไปบูรณะ กุฏิหรือหน้าศาลาของของเจ้าคณะจังหวัด ธรรมยุทธ์อยู่ที่กาฬสินธุ์เขาก็ทำบุญอาศัยตรงนั้น
อืม
เออทีนี้เขาก็ เขาก็กลับไปกลับไปผมก็เลยเข้าไปคุยด้วยว่าจำผมได้ไหม ที่ว่ารับปากจะเชิญพระให้เขาก็จำไม่ได้เขาว่าจำไม่ได้ผมเลยว่าเออที่รับปากจะเชิญพระเครื่องให้
เหรอ
อยู่ที่ที่ที่ว่ากำลังไปสร้างอยู่ที่กาฬสินธุ์ เพื่อนจึงร้องโอ้โอ้จำได้แล้วแกว่า
อืม
แล้วแล้วเฮียเฮียจะเอายังไงเพราะว่า
อืมอืมอืม
ผมก็ว่าตั้งใจมาวันนี้อย่าให้เชิญให้ เขาก็ร้องกันเลยนะว่าอ้าวเอาอย่างนี้เลยเหรอแกว่า เออ
อืม
ตอนที่แกออกมาแกก็ใส่เสื้อขาวผ้าลินินบางๆกางเกงกางเกงขายาวสีขาวไม่มีย่ามไม่มีอะไร
อืมอืม
เออ ตรงตรงที่แกนั่งก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะเออ
อืม
ทีนี้ก็ก็แกก็ลุกไปหาขันเงินมาให้คนกรุงเทพเอาเอาเงินใส่ในขันเงินทีนี้เขากลับไปผมก็เข้าไปถามแบบแบบที่เล่านั่นแหละ ก็เลยว่าเอาจากร่วมบุญก็ร่วมเด้อแต่ละคนมีเล็กมีน้อยก็ร่วมไปเออทุกคนก็ล้วงเงินมายี่สิบร้อยหนึ่งเออเอาไปใส่ในขันเงิน
อืมอืม
แกก็รับไว้ก็วางไว้อยู่ข้างๆแก ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องว่าจะเอายังไงเรื่องให้เชิญพระสมเด็จ
อืม
แกว่า ถ้าอย่างนั้นอาจารย์รับปากทำให้ก็ได้แต่ว่าได้ไม่ได้อยู่ที่บารมีเฮียเด้อเขาว่าอย่างนี้จนผมโมโหนะ
อืมอืม เหรอ
พูดพูดตรงๆเลยว่าผมโมโหมากเลย เออ
เออ
เพราะว่าได้ยินคำว่าได้ไม่ได้อยู่ที่อยู่ที่บุญของเฮีย
เหรอ
ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะให้ทำยังไงเนาะอืม
อืม
เพราะว่าคิดในใจในตอนนั้นโอ้ยถ้ากูเก่งอย่างนั้นเดี๋ยวที่บุญของกูกูไม่มาหาหรอกคิดในใจอย่างนั้นเลยเด้
<laughs>
<laughs> ผมมันแต่ก่อนนี่ผมยิ่งโผงผางเนาะเออ
อืม
ผมทดสอบหมดได้พวกที่ว่าจริงๆรู้จิตคนเดียวเนี่ยผมเข้าไปเดี๋ยวผมนึกด่าเลยในใจเนี่ยเออ
อืม
บางองค์บางอะไรที่ว่าเขาลงกันว่าจริงๆเนี่ยทดสอบเลยถ้ารู้จริงจริงจริงต้องรู้ว่าเราด่าเนาะอืม
อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ผมก็ว่าเอ้าได้มาแล้วได้มานั่งรอแล้วเนี่ย เพราะว่าอย่างนี้ก็ทำใจเอาก็เลยว่าเขาถามว่ามากี่คนอันนี้เล่าเสียเวลาหน่อย
อืม อืมอืมอืม
ผมก็เลยว่าผมไม่ได้นับเพราะว่าเอารถตู้ไปเหมารถตู้ไป
อ๋อรถตู้ใหญ่เลยเหรอเนี่ย
รถตู้ใหญ่เลยครับ
โอ้
ก็เลยนับแต่ละคนจะว่า จะไปเอาสมุดมากับปากกา เดินไปหยิบสมุดปากกามาว่าเขียนชื่อแต่ละคนมาว่ามีทั้งหมดกี่คนแล้วเขียนชื่อด้วย ผมก็หนึ่งนายไพโรจน์เลยเออ
อืม
ก็สองสามสี่ห้าหกนับไปจนได้สิบห้าคนรถตู้เต็มพอดี
อืม
ได้สิบห้าคนเออเขียนเขียนใส่สมุดเสร็จก็ปุ๊บเนี่ย เอาส่งให้แกแกว่าไม่ต้องเอาวางไว้บนขันเงินแกว่า ขันเงินก็วางตรงที่เดิมมันแหละไม่ได้ขยับไปไหน ผมก็ว่าทำยังไงทีนี้ก็ยกขันเงินขึ้นเฮียก็ว่า ยกขันเงินขึ้นแล้วเฮียตั้งนะโมสามจบแล้วอธิษฐานให้ผมทำอย่างนั้นเนาะ
อืม
ผมก็นะโมสามจบอธิษฐานหาปู่สมเด็จพุทธจารย์โตว่ามาขออัญเชิญพระสมเด็จทางอากาศ เอออยากดูอยากเห็นก็ขอให้สำเร็จก็อธิษฐานไปอย่างนั้น
อืม
พออธิษฐานเสร็จยื่นขันเงินจะให้แกแกว่าไม่ต้องไม่ต้องมาให้แกจับ เออ ให้ผมถือเอาไว้บนบนศีรษะผม ถือไปเลย
อืม
แกไม่ได้จับเลยนะ ทีนี้ก็ให้ผมอ่านรายชื่อผมก็เอามือข้างหนึ่งเปิดสมุดอีกข้างหนึ่งก็ชูขันเงินไว้
อืม จากการที่ได้เจอกับอาจารย์สมมักในครั้งแรก ที่ไปกันสิบห้าคน ทุกคนที่ไปต่างก็มุ่งหวังว่าจะได้เป็นเจ้าของพระสมเด็จที่อาจารย์สมมักอัญเชิญมาณเขากระโดง เรามาติดตามกันต่อไปว่าในคลิปหน้า ทั้งสิบห้าคนนี้จะมีใครบ้างที่จะได้รับพระสมเด็จหรือว่าจะกลับบ้านมือเปล่ากันทั้งหมดสิบห้าคน รอลุ้นกันในคลิปหน้า อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ